สำหรับการย้ายมานิวคาสเซิลของ kierantrippier เนี่ยแน่นอนครับหลายๆคนอาจจะตั้งแง่ว่าตัวเขาเนี่ยย้ายมาเพราะว่าเรื่องเงินแต่สำหรับทริปเปียร์แล้วมันไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเดียนะครับใน channel Moodear ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกสำหรับปีใหม่ปี สองห้าหกห้า เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับเรื่องที่น่าสนใจในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยสำหรับโลกฟุตบอลแล้วเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของตลาดนักเตะครับที่เป็นตลาดนักเตะหน้าหนาวจะมีการย้ายทีมเข้ามาในช่วงระหว่างซีซั่นและหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองครับก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับนอกจากที่พวกเขาจะได้เจ้าของทีมคนใหม่พร้อมกับเงินทุนมหาศาลเนี่ยครับพวกเขายังจำเป็นที่จะต้องเลือกนักเตะให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในตอนนี้ครับกับสถานการณ์การดิ้นรนหนีตกชั้นในพรีเมียร์ลีกครับ ใช่แล้วครับและนักเตะคนแรกที่พวกเขาตัดสินใจซื้อตัวมาร่วมทีมนั่นก็คือ kierantrippier และสำหรับเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก kierantrippier แบ็คขวาคนใหม่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ โดยเรื่องราวต่างๆของเขาเนี่ยเริ่มต้นขึ้นที่เมืองบิวรี่ครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา ในวัยเด็กเนี่ยทริปเปียร์ก็เป็นเหมือนกับเด็กชายชาวอังกฤษคนอื่นๆครับที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลจนกระทั่งในวัยเก้าขวบเขาก็มีโอกาสได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเติบโตอย่างรวดเร็วครับในทีมเยาวชนจนกลายมาเป็นขาประจำในทีมสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้และยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนชุดคว้าแชมป์ เอฟ เอ ยุทธครับถึงตรงนี้เนี่ยเจ้าหนูทริปเปียร์ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเบียดขึ้นทีมชุดใหญ่ของสโมสรได้โดยเจ้าหนูทริปเปียร์เนี่ยต้องรอจนถึงปี สองพันสิบ ครับกับการประเดิมสนามในระดับอาชีพในตอนนั้นเนี่ยเขาถูกส่งตัวให้กับบาร์ลี่ทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพยืมตัวไปใช้งานครับแต่โชคไม่ดีนะครับเพราะตลอดสามเกมที่เขาลงเล่นให้กับบาร์ลี่เนี่ยทีมไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยโดยเป็นการแพ้ไปทั้งสามเกมเลยครับหลังจากนั้นเขาก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานครับจึงไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้ต่อหลังจากนั้นเนี่ยในฤดูกาลต่อมาทริปเปียร์ก็ยังคงถูกปล่อยให้กับบาร์ลี่ยืมตัวครับโดยในครั้งนี้เนี่ยเขาได้ลงเล่นแบบเต็มที่เลยครับเขาเป็นตัวหลักให้กับทีมและยังสามารถทำประตูแรกในอาชีพการค้าแข้งของเขาได้อีกด้วยครับโดยเป็นการยิงฟรีคิกในระยะ ยี่สิบห้า หลาในเกมที่เจอกับลีดยูไนเต็ดครับและฤดูกาลนั้นเนี่ยเจ้าหนูทริปเปียร์ก็ยังได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วยครับต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง เนี่ยทริปเปียร์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีก็ถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งครับซึ่งคราวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ลี่ทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเช่นกันครับที่มายืมตัวเขาไปใช้งานที่เบอร์ลี่เนี่ยทริปเปียร์ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมเลยครับเพราะว่าเขาได้ลงเล่นครบทั้ง สี่สิบสอง เกมในลีกและยังทำได้ สาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ด้วยครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรไปครองก่อนที่เบอร์ลี่จะซื้อตัวเข้ามาร่วมทีมหลังจากจบฤดูกาลนั้นครับเขาใช้เวลาอยู่กับเบอร์ลี่ ห้า ฤดูกาลพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีครับและเขายังเป็นกำลังสำคัญในการพาเบอร์ลี่เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกด้วยก่อนที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ในช่วงปี สองพันสิบห้า ครับในการย้ายมาร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยต้องยอมรับครับว่ามันการย้ายแบบยกระดับตัวเขาเลยครับเพราะว่าการอยู่กับเบอร์ลี่เนี่ยมันเหมือนเป็นการอยู่กับทีมที่ ยังคงวนเวียนอยู่ในโซนล่างของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแต่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่อยู่ในโซนบนของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมีลุ้นแชมป์มีลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับการแข่งขันในทีมเนี่ยมันสูงขึ้นแน่ๆในช่วงแรกเนี่ยทริปเปียร์หลุดเป็นตัวสำรองบ่อยเลยครับในบางครั้งเนี่ยก็ไม่มีแม้แต่ชื่อสำรองด้วยซ้ำแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาครับสุดท้ายเขาก็สามารถเอาชนะใจผู้จัดการทีมได้ในการฝึกซ้อมจนทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะมีส่วนกับทีมขึ้นเรื่อยๆและ เข้ามายึดตัวจริงของทีมได้สำเร็จและเขายังเป็นกำลังสำคัญของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในทีมชุดที่เข้าชิงแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลด้วยและในนัดนั้นเองเขาก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยครับถึงแม้ว่าจะจบด้วยการที่พวกเขาเป็นรองแชมป์แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากสำหรับทริปเปียร์ครับและเกมนั้นนั้นเองมันก็เป็นเกมนัดสุดท้ายของทริปเปียร์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเพราะหลังจากจบฤดูกาลนั้นเนี่ย kierantrippier ก็ตัดสินใจที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆครับด้วยการย้ายไปยังสเปนครับไปร่วมทัพแอตเลติโกมาดริดทีมในศึกลาลิก้าสเปนที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ย kierantrippier ถือว่าทำได้ดีเลยครับเขาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมมาโดยตลอดและยังเป็นกำลังสำคัญในการช่วยพาแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนด้วยครับแต่ก็นั่นแหละครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับเมื่อทีมเศรษฐีใหม่อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเขาให้ความสนใจในตัว kierantrippier ทริปเปียร์เองเนี่ยก็อยากที่จะย้ายกลับมาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็อยากที่จะได้นักเตะฝีเท้าดีที่ยังใช้งานได้มาช่วยทีมดิ้นรนหนีตกชั้นครับทางด้านแอตเลติโกมาดริดเนี่ยพวกเขาเองก็อยากที่จะปล่อยนักเตะที่ใกล้จะหมดสัญญาออกไปอย่าง kierantrippier เนี่ยครับพอมันสมประโยชน์กันทั้งสามฝ่ายอย่างนี้ดีลนี้เลยจบได้ไม่ยากครับสำหรับการย้ายมานิวคาสเซิลของ kierantrippier เนี่ยแน่นอนครับหลายๆคนอาจจะตั้งแง่ว่าตัวเขาเนี่ยย้ายมาเพราะว่าเรื่องเงินแต่สำหรับทริปเปียร์แล้วมันไม่ใช่ครับ kierantrippier เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้เจอกับความท้าทายที่แอตเลติโกมาดริดในการได้ย้ายประเทศได้เล่นในลีกที่แตกต่างและตอนนี้ตัวเขาเองอยู่กับนิวคาสเซิลตัวเขาเนี่ยรู้ดีถึงตำแหน่งของนิวคาสเซิลในตอนนี้และแน่นอนครับตัวเขาเนี่ย ก็มาเพื่อช่วยเหลือนิวคาสเซิลทั้งในและนอกสนามถึงแม้ว่าอาจจะประเดิมสนามไม่สวยครับด้วยการที่โดนทีมจากลีกวันเขี่ยตกรอบ เอฟ เอ คัพ แต่เชื่อเถอะครับว่านั่นไม่ใช่เป้าหมายสำคัญของนิวคาสเซิลในตอนนี้สำหรับนิวคาสเซิลในตอนนี้เป้าหมายสำคัญก็คือการที่จะรอดตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกครับและ kierantrippier เองก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยนิวคาสเซิลผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคอนเทนต์นี้ หวังว่าจะถูกใจเหล่าสาวกทูนอาร์มี่นะครับสำหรับแฟนบอลทีมอื่นๆหรือแฟนๆจากซ็อกเกอร์ซักเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าคิดเห็นยังไงบ้างกับดีลนี้หรือแม้แต่ตัว kierantrippier เองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ channel ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย